โอ้โห คู่เดทนะคะจะมาอยู่ที่นี่กันตั้ง 4 วัน 3 คืนอุ้ยตายแล้ว รับรองเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานะคะ ต้องมีการพัฒนากันอย่างแซ่บแน่ๆ เอาเป็นว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ต้องติดตามชมเลยค่ะ ปอมเป็นอะไรดีนะปอมเป็นแกะดีกว่า ไปสอดส่องให้ทุกคนนะคะ
ฝ่ายเดินทางมาอยู่แล้วล่ะงั้นจะรอช้าค่ะ
ใครมี
ได้เลย
แล้ว
แล้วเดินมาปุ๊บเกตมา ทำให้เป็นคนอื่นวะไม่ใช่ ล้อเล่นล้อเล่น
บอลบอลรู้สึกไงกับพี่แพรว
ถ้าเขาไม่อ้วนผมคงมีอารมณ์ไปแล้ว
โคตรรู้สึกแย่เลยเพราะเราอะโดนแฟนคนที่สองมาพูดแบบบอลเลย บอกว่าเราอะตัวใหญ่ไปอ้วนไปทำให้เราไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้วบอลพูดอย่างเงี้ย เฮ้ยแล้วที่เวทีมันคืออะไรวะคือยูเฟกหรอหรืออะไร
ตั้งแต่เช้านะฮะเราก็เดินทางไปที่ บ้านผาสุกครับ เป็นกิจกรรม adventure ครับ
นี่คือนัดทีมดำมาใช่ไหม นัดกันมาปะ
ใช่ไหมครับกูไม่ได้นัดทีมมากูดำเอง
ไม่รอด
อยากจะบอกว่า พี่เป็นเก่งมาก ไอ้โน่ เฮ้ย ไอ้คนโกหก
ถีบมันลงไปเลยว่าถีบมันลงไปเลยว่า
ไอ้คนบ้า
ไอ้พวกเด็กน้อยของจริงมาเลยเว้ย
สวัสดีครับผมนุ เทคมีเอา ซีซั่น13 ครับเป็นผู้ช่วยทนายความครับคู่เดทของผมเป็นคุณเฮเลนครับ
สวัสดีค่ะเฮเลนปวิตราบุรณกรนะคะตอนนี้อายุ33 ปีค่ะเป็นดีเจค่ะแล้วก็เป็นคุณครูสอนดีเจด้วยเทคนุออกมาค่ะ ถ้าอยากมีแฟนให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวขับรถไปส่งบ้านเองค่ะ
คือเขาเป็นคนร่าเริงสดใสดีครับเดินเข้ามาแล้วแบบยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยแบบดูยิ้มแย้มใสคงจะเข้ามาทำให้หัวใจที่อ่อนล้าผมได้ฉบชุ่มชื่นอีกครั้งครับ
โอ้โห
ที่คนที่ผ่านมาปิดไฟอ่ะเพราะว่าเขาต้องการให้ผมเจอเขาไง
ยินดีด้วยค่ะ
ต่างคนต่างแอลกันไปแอลกันมาครับเพราะว่า เราก็ด้วยความว่าเรานิสัยคล้ายๆกันคำพูดหรือว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยครับการพูดคุยเราคุยคล้ายๆกันเลย เราเลยคุยกันได้ค่อนข้างแบบเหมือนสนิทกันคือไม่เหมือนไม่ต้องเจอกันแต่เราก็สนิทกันได้แบบเร็วมากครับ
คือตั้งแต่เทคออกมาจนถึงเรียลลิตี้เนี่ย มันค่อนข้างเร็วเราก็ยังคุยกันคุยไลน์กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีโอกาสที่จะแบบว่าไปเดทกันจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ มาเป็น first date สำหรับเฮเลนกับนุสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไหนบอกว่าไม่มาไงพี่นุ
โอ้ย
เฮเลนกับนุเนี่ย ให้เล่นเป็นแฟนใครก็เล่นได้นะทั้งคู่เลย คู่เนี้ยเขาเป็นนักแสดง ดังนั้นจะดูยากมากเลยอะ คือเราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาแบบกำลังแสดงออกอยู่แม่งเป็นเรื่องจริงหรือเป็นการแสดงเพราะเรารู้สึกได้ว่าเขาคือแบบเขาคือนักแสดงมากกว่า คือพูดมากพูดเก่งทั้งคู่เลยอะแต่คือเหมือนทั้งคู่มันเคมีเขาตรงกันเชียร์นะคะเชียร์ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรกันแต่ว่าดูน่ารักดีเหมาะกันดี
ก็เราส่งผู้มีประสบการณ์สูงมาช่วย train น้องๆกันวันนี้นะคะ
ประสบการณ์ในด้าน
น้องอยากรู้ไหมล่ะ
อ้าว ปัดโอ้
อันนี้พี่บอกเลยว่าเดี๋ยวพี่ถอดเอง
เซอร์ไพรส์หนักมากพี่นุกับพี่เฮเลนมาเพราะ เท่าที่ดูจากรายการพี่นุเป็นคน ออกจะพูดเยอะแล้วก็เป็นคนตลกมันทำให้แบบบรรยากาศมันสนุกสนานมากขึ้นถึงจะบางคนจะรำคาญพี่นุแต่ผมก็รำคาญแหละครับ
ทีนี้เราก็เริ่มกิจกรรมกันเลย ก็กิจกรรมแรกก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะโหนสลิง
กลัวความสูงเหรอแล้วความสวยพี่กลัวป่ะ
ไม่ฮะ
คู่แรก ทำให้เด็กมันดูนี่เรามาซีซั่นนี้เราเป็นแขกรับเชิญเราเป็นเกรซ
ไม่กลัวเลยจริงไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลยอ่ะ พร้อมแล้ว รู้สึกไม่มั่นคงเลยว่า ทุกคนเสียวไหม
เสียว
ไอ้เหี้ย ไป
ครับได้พร้อมนะครับ
ไป
สูงจริงเนี่ย
ไม่เคยครับ
สูงจริงไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว คุณแม่ขา เฮ้ยไอ้เหี้ยมันสูงจริง
ปกติจะเห็นออฟจิอยู่กับจุ๊บจิ๊บตลอดนะแต่เนี่ยพอเห็นออฟจิมาอยู่กับ น้องแพรวเนี่ย ก็ดูว่าเขาสองคนไม่ได้คิดอะไรกันเลย มันรู้สึกได้เลย
อะไรพูด ใครวะ แล้วอะไร
โอ้โหเย็ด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 
เดี๋ยว
เสียวพี่หนูความเร็วหนูไม่กลัวหนูกลัวความสูง ให้หนูขี่รถ250 290จะดีกว่า
โอ้เดี๋ยว
พี่ดูไม่ควรกลัวค่ะ
เดี๋ยว
เกรงใจรอยสักข้างหลังด้วยนะคะเสียงกรี๊ดเธอ เสียงหลง
เดี๋ยวก่อน โอ้ย เดี๋ยวก่อน เอา
เดี๋ยวดิ
ทำไมแว่นเธอมัน
ไป โอ้ย
มีกระโดดสลิง มีอะไรที่มันเกี่ยวกับความสูงอะคือ biker อย่างเราไม่กลัวความเร็วแต่ biker อย่างเรากลัวความสูงคือแบบขาสั่นมาก หัวใจจะวายไม่ไหว
แต่ตอนนี้ใจเต้นแรงมันเหมือนแบบ
ไม่ใช่ลงไปแล้วช็อกตายนะ
ไม่อยากเล่นคือไม่ได้กลัวความสูงแต่เหนื่อยตอนเดินวนอะ
อ้วกแตก
เจ็บ
มาสู้
ขึ้นยังไง หนูต้องเกาะปะคะ หนูกลัว หนูกลัว
ยัง
คือไม่ได้กลัวความสูงคือไม่ได้กลัวความสูง
แล้วนะ อ๋อขึ้นขั้นหนึ่ง อ่ะมา ผมมีประสบการณ์แล้ว
โหนสลิงเสร็จก็มา เล่นชิงช้าค่ะ ไอเครื่องเล่นนี้สนุกจริงๆ
พี่นุเขาใส่ entertain อยู่แล้วพี่นุเขาก็นึกเกมขึ้นมาว่าเฮ้ยมันจะมาเหวี่ยงอย่างนี้มันไม่ได้ มันธรรมดาไหมผมก็เอาไงกันล่ะ ก็เดี๋ยวมึงทายคำกันหน่อยละกันโดยมีหมวดหมู่มาให้ ว่าเอ้ยเนี่ยไอสิ่งที่ใบ้เนี่ยมันคืออะไร
เอาขอเป็นเครื่องใช้ในครัวนะโอเคป่ะ
เครื่องใช้ในครัวเรือน
อะไรก็ได้เครื่องใช้ในครัวโอเคป่ะ
แต่ส่วนคนอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีผัวด้วย <laughs> คนอย่างพี่เฮเลนกับแพรวอะเหมือนแบบ เหมือนเป็นผู้หญิงที่แบบฉันอยู่คนเดียวฉันก็ happy ได้อะอะไรอย่างเงี้ยดูดิดูดิเนี่ยเหมือนกันเลยอะ แต่ดีนะคนอย่างนี้น่าอิจฉาเขา independent
ไอ้สัก แล้วเอาใบเลยใบเลยใบเลย ใบเลยใบเลย
อยู่ในครัว
อยู่ในครัวอะไรวะ อะไรอะตะหลิวเฮียกัญชา ไอ้เฮีย ไอ้ ไอ้ เป็นคนยังไง ไอ้ ยังไงจับไร
ไอ้เหี้ยต้มจืดต้มจืดต้มไปไหน
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยพี่ออฟเหรอพี่ออฟ ไอ้เหี้ยมันหน้าอะไรตาบอดตาบอดตาบอดอะไรนะ
หมดผลไม้หมดผลไม้เปรี้ยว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 
เอาหมดเลยนะ
ไอ้นุมือไอ้นุมือ
มึงดูมือมันดิ
เขาให้กอดเอว
โอเคโอเคกอดเอว
เฮ้ยอย่าสูงอย่าสูงไอ้อย่าสูงไอ้แค่เอวพอ
เอวเอว
มึงเบาๆหน่อยพี่นุเนี่ยเขาเป็นคนมือไวไงมือไวแล้วก็ลิงโลไงเราก็กลัวแบบว่าหาเรื่องจังหวะแบบเฮ้ยกิ๊บอย่างนี้โอ้โหไปโดนหน้าอกเนี้ยเหมือนแม่งหาเราก็ต้องแหมต้องมี save cost กันบ้างไงมาพี่
ผมเป็นผู้ปกป้องสุภาพสตรี
มึงทุกคนไม่เป็นผู้หญิงอะมึงทุกคน
มือมาอันนี้โอ้ยเยี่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 ย
ไอ้จันเดี๋ยวมือมันไปทางอื่นมันโดนอื่น
กลัว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัว พี่หนูได้ยินเสียงมันกึก
จับสีชมพูเหรอจับสีชมพู
ไหน
นี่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 จับนี่จับนี่
พี่หนูได้ยินเสียง
แล้วแม่งสปอร์ตบาร์ของจิ๊บ sport bra ของจิ๊บก็สีชมพูซะด้วยไอ้เหี้ยแม่ง
โน้ชมพูอ่ะชมพูนั่นแหละเชือก
ไอ้เหี้ยไม่แล้ว
เชือกชมพูอ่ะ
โอ้ยเหี้ยสูงเว้ย
ข้างบนจับข้างบน
เอาเลย เอาเลย ต้อง
แอปเปิ้ล
สตรอเบอรี่
ไม่ได้รู้สึกว่าถูกลวนลามเท่าไหร่ก็อาจจะมีโอบอะเท่าที่รู้มีแค่โอบอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ลวนลามตรงอื่น แต่จิ๊บอะกะจะลวนลามพี่นุแต่แบบไม่ทันไง ไอ้ที่ช็อตที่เขาให้หยิบเชือกอะตอนที่จะลงใช่ไหมต้องปล่อยเชือกลงมาใช่ไหมจิ๊บอะจะหยิบ แต่จังหวะนั้นอะจิ๊บอะมันเหมือนมันกลัวแล้วมือจิ๊บแม่งไม่ขยับอะคือใจคิดว่าจะหยิบแต่มือมันไม่ขยับอะมือมันอยู่อย่างเงี้ยมันปล่อยไม่ได้อะพี่นุก็เลยต้องแบบจับเองจิ๊บเลยแบบอดเลย
โอ้แน่นอนนางสวยนางเป็นพริตตี้
เฮ้ยเหี้ย เหี้ย เฮ้ยแม่งได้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  เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ไปก่อนได้ปะ
เอาเลย
ไม่ไป
อวัยวะอวัยวะ อวัยวะ
สองพยางค์สองพยางค์
มันเป็นแบบอาการ
ใกล้หัวใจอยู่ใกล้หัวใจ
อวัยวะของสัตว์สองพยางค์
ก็มีด้วยไอ้ แขนตาสองพยางค์ลูกตาลิ้น
ลูกตาหัวใจอยู่กินได้ตอนเช้ากินได้ตอนเช้ากินได้ตอนเช้า ได้ต้องมันหมู
เลือดหมู เลือดหมู มีหมูชิ้น
เป็นภาษาจีนภาษาจีนภาษาจีน
ภาษากวางตุ้ง
ภาษาจีน
อวัยวะของหมู
เตียนจีเตียนจี โอ้ยสัตว์แม่งก็ไม่ต้องมีหมู
สี่พยางค์ ภาคใต้ภาคใต้
ตอนตะวันออกใช่ปะวะ
สี่พยางค์
อันนี้
ใช่
มีเกาะมีเกาะ
หอยใหญ่ หอยใหญ่สุราษฎร์อะไร
อะไรนะ
เอาสิช่วงมันยาวอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวอันนี้
เฮ้ย
นิ่ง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 ซ้ายไปหน่อยซ้ายหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย
ไป กลับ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  ไม่สั้นๆกับสั้นๆไม่น่าอยู่ด้วยกันไม่เหมาะกับการอยู่ด้วยกัน
ได้เลยเฮ้ย
อยู่ด้วยกันได้คุณ
ทิ้งอีกทิ้งอีก ไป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 ดันไป
แพลวคือเงียบๆเนาะแล้วพอพี่เฮเลนมาเหมือนมีเพื่อนเหมือนนางเจอเพื่อน
เลยอ่ะ
ทิ้งไอ้ออฟไปเลยจิ๊บทิ้งทิ้งทิ้ง
ดันดัน
ดันนี่ไง
มา
กูดันอยู่นี่ไง
แป๊บนึงไม่ถึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ต่อรอบไหมออฟต่อรอบออฟจีต่อรอบ ต่อรอบหน่อยต่อรอบ
เฮ้ยเขาห้าม
มือห้ามเกี่ยวกันผลักไว้ผลัก
ทำไมมันไม่ถึงวะ
ผลักสิผลักมาโอ้เอ็นตัวมาเอ็นตัวมา
เอ็นละ
เขา
อย่าจับอย่างนั้น
อย่าจับมือ
ไอ้เหี้ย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 รองเท้าข้างในสงสาร ทำไมอะทำไม
กิจกรรมโดยรวมก็สนุกดีครับได้ทำกิจกรรมแบบที่ผมชอบไหมผมชอบแบบกิจกรรมพวกนี้แบบ adventure ปีนผาเล่นอะไรที่สูงๆหวาดเสียวแต่ถามว่ากลัวความสูงไหมก็กลัวนะครับแต่ก็ชอบ
เย็ดลูก ของจริงว่ะ
เฮ้ยสวยนะ
โอเค
เฮ้ยชอบชิงช้า
มาชมพี่ตรงนี้ก็
งั้นพาเดี๋ยวพี่พาไปล้อที่
ชมลำธาร
พ่อ ทีมงานบอกว่าอ้าวเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเราจะไป ลงน้ำ ในใจเราก็คิดว่าเฮ้ย ผมยังไม่เดินไปฝั่งนั้นไงสระว่ายน้ำหรือเปล่าหรืออะไรยังไงปึ้งพอลงไปผมก็เดินทุกคนเรียบร้อยแล้วเดินมาแล้วรวบรัดเลยเดินลงไปปุ๊บโอ้โหบรรยากาศมันแบบโอ้โห มึงแบบ น้ำนี่ไหลประมาณเอื่อยๆประมาณข้อเท้าอารมณ์แบบโอ้โหแม่งแบบ โคตรโรแมนติก คู่ของผมเป็นน้องเบนซ์ซึ่งผมระแวงน้องเบนซ์อยู่แล้วไม่เอิญกับผมแล้ววะเพราะเราหน้าตาดีสองคนไงคือในทริปนี้เราหน้าตาดีสองคนจริงไหมพี่ คือมันจะเป็นคนอื่นมันไม่ได้เขาเป็น Prince of โพธารามเว้ย
เดี๋ยว
เหมือนเรา มาก็แบบเป็นพี่ใหญ่สุดเลยเนาะ ก็จะมีพี่ติ๊กอะแต่พี่ติ๊กเขาก็เหมือนแบบเขาอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยเราก็อยากให้บรรยากาศในงานมันสนุกเราก็แบบพยายามแบบดูแลคนนู้นดูแลคนนี้เข้าไปแบบ คุยพูดคุยคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยให้แบบว่าบรรยากาศมันสนุกสนานขึ้นไม่แบบไม่ใช่แค่แบบมาแบบเงียบเงียบเงาเงาอะไรเงี้ยฮะ
น้องๆทุกคนน่ารักแล้วก็ทุกคนก็ nice เพราะว่าเราเพิ่งมาเจอเขาแบบ ใน EP นี้แล้วก็ได้รู้จักกันในเรียลลิตี้นี้มันก็ดีที่สุดแล้ว
กันเดียบ
อ๋อ
เมาเนี่ยคือครอบครัวฉัน
ไอตอนเล่นเล่น
ไม่หิว
สนุกนะ
ไอ้พี่บอลในขณะที่เรามาเริ่มโต๊ะอาหารตรงนี้ครับ ขออนุญาตครับ
เชียร์เลยค่ะ
เชียร์
เชียร์
ก่อนที่เราจะเชียร์
แดกที่อะไรก็ไม่รู้
ครับผม ก่อนที่เราเชียร์นะครับ
ครับ
ในฐานะที่ผม
อีกแล้ว
เป็นหัวหน้า
อันนี้ไม่มีใครให้พี่
ใครมอบตำแหน่งนี้ให้พี่
อายุเยอะสุด
ในที่ผมเป็นพี่เป็นผู้ชายนะครับ
ที่แก่ที่สุดในนี้
พี่ไม่ใช่ผู้ชายแล้ว
ตั้งแต่กูเรียนอัพเจียเมื่อกี้บ้าบา เราน้อยครั้งที่เราจะได้มีโอกาสมาร่วมรับประทานอาหารร่วมโต๊ะกันแบบนี้นะก็ วันนี้ก็สนุกมากแล้วหวังว่าวันพรุ่งนี้เราจะร่วมมือร่วมใจกันต่อไปจนถึงวันสุดท้ายของคลิปนะครับว่าวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนขอให้เชียร์และมีความสุขคืนนี้ครับ
เชียร์
พูดดีว่ะผมไม่พูด
พูดดูดิ
มึงเล็งเป้ากับแฟน มากกว่า 6 ครั้ง ไม่มากกว่า6 ครั้งนี้ต่อวันต่ออาทิตย์วันหนึ่ง ไอ้เหี้ย
โอ๊ยจำไม่ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยจำไม่ได้กินไว้ก่อนได้ไหมไอ้เหี้ยกลัวที่บ้านล่มจมไอ้เหี้ย
เอากูกินด้วยแล้วกัน
โอ้โหหมดกันภาพที่พี่สร้างมา
พี่คะ จุ๊บแก้มคู่เดทให้ดูหน่อย
ถามว่าเคยจูบปากกันไหมมันก็เคยอยู่แล้วอะ
ผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นน้องผมได้ยังไงผมไม่น่าไปรู้จักคนอย่างแม่งไอ้ออฟจิไอ้เลว